ผ่านพ้นไปอย่างอบอุ่นนะคะท่ามกลางสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวแล้วก็เพื่อนพี่น้องที่รักในบทเพลงเพื่อชีวิตสำหรับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตนะคะแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่ 10 นัดวินเทจโก๊เก๋าเก๋กันนะคะไปเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมานำโดยอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านะคะพร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษ อย่างตุ๊ดตู่แล้วก็น้อยจากวงนกแลนะคะพี่ตั๊กศิริพรแล้วก็ป่าพยับนะคะรวมไปถึงลูกทุ่งสาวสวย ฟ้าขวัญนครนะคะณร้านกระเทียมพริกไทยเลียบคลองสองเขตคลองสามวา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดโชว์สุดพิเศษนะคะที่เป็นการ featuring ระหว่างอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านะคะแล้วก็คุณเหน่ง Y NOT 7 รวมไปถึงคุณอีทวงไฟนะคะในบทเพลงแสงจันทร์อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมธีมงานนะครับของงานแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่ 10 เป็นธีมงานของนัดวินเทจ นะครับวินเทจก็คือเสื้อผ้า ที่ทั้งมีทั้งเสื้อยีน เสื้อของทหารสงครามโลกนะครับเสื้อทัวร์เสื้อฮาร์เลย์ต่างๆนะครับแล้วก็เสื้อคาวบอยชุดคาวบอยทั้งหมด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะมีพี่เพื่อนน้องที่ทำมาค้าขายนะครับใช่หรือไม่ว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ ใช่หรือไม่ว่านี่คือ Creative Economy คือศิลปะที่สร้างสรรค์เศรษฐกิจที่คุ้มครองศิลปะ ศิลปะที่คุ้มครองเศรษฐศาสตร์ทำให้วงการค้าขายในประเทศเดินไปได้ นอกเหนือจากการเรียกว่าการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้านะครับ ซึ่งมีป๋าพยัคฆ์คำพันธ์เราทำเรื่องสภาศิลปะศิลปินแล้วทำแห่งชาติ อย่างที่ป๋าบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเราเอาเสื้อมอห้อมล่ะ เอาใยกัญชงล่ะมันสวยเหลือเกิน เอามาผสมผสาน เราไม่ได้แพ้ยีนรีวายเลย นั่นเป็นมูลค่าของสินค้า Made in Thailand เราไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก เราใช้ดนตรีครั้งนี้เป็นตัวนำนะครับ บอกให้รู้ว่านี่วินเทจข้างหลังทั้งหมดนี่บรมครูผมทั้งนั้นเลย ผมเรียกว่ามาเรียนความรู้จาก ครูครูทั้งนั้นทุกท่าน ในงานแคมป์ไฟดนตรีมาโดน่าครั้งที่ 10 นัดวินเทจนะครับ เป็นเสมือนซอฟต์พาวเวอร์ของความเป็นไทยของพวกเรานะครับ ที่หุบกระพงนะครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่ใหม่นะครับมันใหญ่กว่าเดิม หมายถึงว่ามีพื้นที่ประมาณ100กว่าไร่ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่ พี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านสนุกเหมือนเดิม ทุกอย่างเต็มพิกัดครับตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้าพูดภาษาก็คือยันหว่างเลยนะครับนัดวินเทจโก๋เก๋าเก๋กัน เรียนเชิญ พี่เพื่อนน้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุก ๆ ท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์กระจายข่าวกันไปนะครับ เจอกันนะครับวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ2566บัตรก็จองได้ทางช่องของมรณะ Official ใครที่สะดวกมารถไฟลงที่สถานีชะอำเราจะมีรถรับส่งฟรีครับ เน้นอีกครั้งนะครับ มีรถรับส่งฟรีนะครับเข้าไปในงานนะครับ ที่พักต่างๆ ใครต้องการมาเป็นครอบครัว นะครับต้องการโรงแรมอะไรต่างๆแจ้งมาล่วงหน้าได้เราจะเป็นธุระประสานงานนะครับในละแวกของทั้งชะอำทั้งหัวหิน ละแวกใกล้เคียงนะครับปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งนะครับมาชาร์จแบตเตอรี่ในพ่อแม่ลูกในพี่ในน้องในวัยรุ่นกันในงานแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่านัดวินเทจโก๋เก๋าเก๋กันครั้งที่ 10 2 ธันวาคม 2566 เจอกันแน่นอนครับกับพวกเรานะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ช่วยกระจายข่าวและประชาสัมพันธ์ขอบคุณพี่ๆศิลปินนะครับครูบาอาจารย์ด้านทางวินเทจป๋าครับตาประยับคำพันธ์ครับพี่อีทวงไฟครับนะครับพี่หนึ่งวันนักเซเว่นพี่ตั๊กลีลานะครับนกแหล่ทุกๆคนนะครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ถูกต้องครับเพราะว่าเรื่องของวินเทจก็คือเรื่องเสื้อผ้าเสื้อผ้าคือหนึ่งในปัจจัยสี่ นะครับหนึ่งในปัจจัยสี่ซึ่งรู้ไหมเสื้อของเสื้อยีนเสื้อสงครามโลกครั้งที่สองเสื้อทัวร์เสื้อฮาร์เลย์ ตัวหนึ่งไม่ได้ถูกเลยถ้าเกิดวันข้างหน้าเรามีนวัตกรรม ในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายเอาใยกัญชงมาเอาเม่าห้อมมาผสมผสาน พัฒนาโดยภาครัฐหรือภาคประชาชนมันจะเป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเทศไทยได้อย่างดีในขณะเดียวกันในภาคกลางวันปีนี้เราจะมีคณะสัตวศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีนะครับมาให้ความรู้กับเด็กมาสนุกสนานกันเด็กๆมีบ้านบอลเล่นมีอะไรต่างๆเล่นมีม้าหมุนมีชิงช้านะครับมีปั้นปูนสดของอาจารย์สำราญเอมโอดปั้นปูนสดมีที่เดียวคือที่เพชรบุรีแล้วก็มีสอนป่านารายณ์ สอนป่านารายณ์นี่เป็นพืชเมืองร้อนรู้ไหมครับ พระบาทสมเด็จ รัชกาลที่ 9 ในหลวงของเราพระองค์ท่านไปเอามาจากอิสราเอลและเป็นโครงการแรกในหุบกระพง ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องคนไทย เกือบ 4,000 กว่าโครงการทั้ง 72 ปีของพระองค์ท่าน เอามาให้เด็กได้เห็นองค์ความรู้จะไม่ขาดช่วงไปโดยสหกรณ์หุบกระพง นะครับแล้วก็มีการวาดรูปโดยบ้านศิลปินมีมาสกรีนเสื้อฟรีๆโดยแผนกภาพพิมพ์ของวิไลพ่อช่าง นะครับแล้วอีกหลากหลายกิจกรรมได้สนุกสนานมีมัดย้อมมีอะไรต่างๆทุกอย่างคือฟรีหมดเลยนะครับทุกคนจะได้ความรู้ได้ความสุข ได้ความสนุกสนาน กันทั่วถึงหมดในภาคของกลางวันทางเด็กๆอาจจะมีดนตรีมีเตะฟุตบอลเด็กๆสัก 5-6 คนอย่างนี้ครับทางแม่บ้านก็จะมา เกมชักเขย่อต่างๆหรืออะไรต่างๆกันอย่างเหมือนที่เราเคยจัดก็จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในภาคกลางวันนะครับเต็มพิกัดครับยืนยันครับ
สำหรับคอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่ 10 นะคะนัดวินเทจโก๋เก๋าเก๋กันดนตรีอาบแสงจันทร์ท่ามกลางลมหนาวนะคะในบรรยากาศของดนตรีกวีศิลปะและวัฒนธรรมความบันเทิงจะจัดขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 6 โมงเช้าที่ไร่หุบกระพงนะคะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรียังไงนะคะแฟนๆก็สามารถติดตามรายละเอียดรวมไปถึงการซื้อบัตรนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของมาลีฮวนน่า Official ได้เลยนะคะ